เฮ้ยเบาได้เบาครับย่าโอ้
ย่าอยากได้คนไปอยู่ด้วย
ไม่เอาอะย่า ผมรักย่านะครับแต่ว่าผมยังไม่อยากตายอะ
อยาก
จัดเลยปะ
จัด
โยนลงน้ำเลยนะ
งั้น
เดี๋ยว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 อย่านะครับย่าผมรักมอเตอร์ไซค์เหมือนลูกอ่ะย่าจะทิ้งมอเตอร์ไซค์ผมไม่ได้
อ้าวทำไมล่ะที่แกยังจะขายร้านที่ย่ารักทิ้งง่ายๆแล้วทำไมย่าจะทิ้งมอเตอร์ไซค์ที่แกรักไม่ได้ จัด
เอ้ย ผมเข้าใจแล้วครับใจเย็นๆมานะครับย่าเรามาคุยกันดีๆดีกว่าครับ
ไม่ กุมารทองปิดจับ
จัดไป
อย่านะครับย่า ผมไหว้ผมกราบ จะให้ผมกราบกี่ครั้งก็ได้ครับ ย่าอยากจะให้ผมทำอะไรเนี่ยผมจะทำให้ย่าทุกอย่างเลยครับ
พูดแล้วนะ
ครับย่า ลูกรักของพ่อ 49 วันเหรอครับ
ใช่ ใน49วัน ถ้าย่าปล่อยวางเรื่องร้านได้ ย่าก็จะได้ไปเกิดในภพภูมิที่ดี
แล้วทำไมอะครับ
ย่าก็จะกลายเป็นสัมภเวสีตามเกาะหลังแกไปตลอดชีวิตไง
ผีหรือตุ๊กแกกันแน่เนี่ย เฮ้ย ย่า โอ๊ย
ถ้าอยากรู้ก็ลองขายร้านดูสิ
ใครจะไปกล้าขายครับย่าพูดขนาดเนี้ย ผมอะรักย่านะครับ ผมจะทำทุกอย่างเพื่อให้ย่าปล่อยวางแล้วก็ได้ไปเกิด แล้วผมเนี่ยจะร่วมมือกับมะนาวเพื่อสืบต่อร้านของย่าเองครับ
ดี
งั้นย่าก็ต้องให้สูตรตามผีบอกกับผมนะครับ เพราะว่า ขืนใช้ฝีมือยายมะนาวเนี่ยเจ๊งแน่ครับ
ได้ ย่าจะให้ทั้งสูตรตำผีบอก สูตรอาหารต่างๆในร้าน แต่ก่อนจะต้องสัญญากับย่านะว่าก่อนจะรักษาสูตรเอาไว้เป็นอย่างดี เพื่อให้คนรุ่นต่อๆไป ได้กินอาหารพื้นเมืองแท้ๆของทุ่งบักหุ่ง
ไม่ต้องห่วงครับย่า ผมสัญญาว่าผมจะรักษาทุกอย่างเอาไว้อย่างดี เพื่อส่งต่อให้ลูกให้หลาน แล้วก็เพื่อส่งย่าไปสู่สุคติครับ
โอ้ยก่อน โอ้ยขอบใจมากเลยลูกหลานรักของย่า
ย่าบอกสูตรผมมาได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะพิมพ์ไว้ในโทรศัพท์
ยังไม่ใช่ตอนนี้
เอ้า แล้วย่าจะให้สูตรกับผมเมื่อไหร่อะครับ
แซ่บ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 เข้าไปถึงไส้อ่อน ชื่อเสียงป้าดอนเขาดังกระชอนลีลาส้มตำอะเราใจ